วันนี้เราจะเหมาน้ำทั้งร้านของคนที่มีพระคุณ คนที่ช่วยเราคลิปบาทเดียวทั่วไทยนะครับป้าอ้อย น้ำขวดแรกของซีรีส์วันนี้เหมาไปเลยครับทั้งร้าน วันที่หนึ่งแล้วนะครับของบาทเดียวทั่วไทยเริ่มต้นจากแม่สายเหนือสุดของประเทศไทยไปจนถึงใต้สุดของประเทศไทยที่เบตงภายใน 30 วัน เอาจริงๆผมล้อเล่นผมไม่ได้ทำบาทเดียว <laughs> ผมกลับมาที่แม่สายเหมือนเดิมนะ
ผมจะเอาชีวิตรอดด้วยเงิน 1 บาทเหนือสุดแดนสยามนะครับ
วันนี้นะครับทุกคนผมจะเป็นซีรีส์หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าเป็นซีรีส์หรือเปล่านะฮะแต่จะเป็นโปรเจกต์บาทเดียวทั่วไทย return ครับทุกคน เราบังลิฟไปไหนนะ
ต้องเข้าอยู่
เอาไม่ออกอีกออกมาแล้ว <laughs> วันนี้นะฮะเราจะกลับมาอีกแล้วนะครับทุกคนที่แม่สายตอนนี้เราอยู่ที่เหนือสุดของประเทศไทยนะฮะวันนี้เราจะไม่ได้มาขายของแล้วนะฮะทุกคนแต่วันนี้เราจะมาในฐานะของเสี่ยมาเลเซียทุกคน วันนี้นะฮะ
กลับไปมีเงิน
คลิปแรกเราจะทำอะไรดีบ้าง
ก็เดินรวยๆ
ดูรวยๆนี่คือ
พอบอกว่าจะทำ EP 2คนที่บอกก็เขาอยากดูเราลำบาก
อ๋อ รอไม่ได้
พวกโรคจิต
ไม่บอกจริง ถ้าใครจำได้นะบัง
ผมอยากได้น้ำขวดหนึ่งครับแต่ว่าผมมีแค่บาทเดียว
เอาสิ
ให้แล้วครับเฮ้ยพี่อ้อย
ได้
ขึ้นใจ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอ้
เจ้า
คนเชียงโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน
จ้า
จริงใช่ไหมครับ
จริง
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ้อยค่ะ
พี่อ้อยนะพี่อ้อยใครมาที่แม่สายนะครับอุดหนุนพี่อ้อยนะครับอยู่ใกล้ด่านเลยทุกคนโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ป้าอ้อยคือคนแรกที่ให้เราขวดน้ำนะฮะในการแลกเหรียญนะฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปเหมาร้านเขากันไปทุกคน ทุกคนครับเห็นไหมครับ พี่อ้อยทุกคนคนที่ช่วยเราคนแรกในบาทเดียวทั่วไทยนะฮะ ดามา เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับผมเอาของขวัญมาด้วยนะครับทุกคนจากบ้าน
บาทแรก
มาทุกคนมา
เขาจำได้ไหม
สวัสดีครับพี่อ้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่อ้อยจำผมได้ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
ผมใครพี่
น้ำ10 บาท
น้ำ10 บาท <laughs> พี่ก็จำได้ว่าน้ำ10 บาทด้วย4 เดือนที่แล้วเคยมาแล้วนะทุกคนพี่อ้อยยังขายที่เดิมอยู่ใช่ไหมฮะโอเคพี่อ้อยได้ดูซีรีส์บ้างไหมครับได้ดูคลิป
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูนะฮะ <laughs> พี่อ้อยไม่ได้ดูซีรีส์บาทเดียวนะทุกคน
จำได้นะว่าน้ำ10
จำเราได้
บาท
พี่อ้อยจำได้ พี่อ้อยครับพี่อ้อยขายน้ำใช่ไหมครับแล้วก็ขายอะไรอีกครับ
ลอดช่อง
ลอดช่อง
รสลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นหมดแล้วครับ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
จัดร้าน
อ๋อเพิ่งเปิดร้านเลยฮะโอเคโอเคฮะ
ทำอยู่คนเดียว
ทำอยู่คนเดียวด้วย ผมเอาของขวัญมาให้พี่อ้อยด้วย นี่เป็นของขวัญจากใต้เลยฮะอันนี้เป็นการน้ำชาเป็นชุดมีแก้วด้วย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆที่
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับวันก่อนพี่อ้อยช่วยผมน้ำใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ผมเหมาน้ำพี่อ้อย ทั้งร้านเลยพี่ มีกี่ขวดครับพี่มีกี่ขวด
จะไปให้ใครกิน
เดี๋ยวผมค่อยเอาไปแจกคนครับ
อ๋อไปแจกคน
ใช่ใช่ฮะทุกคนครับพี่อ้อยไม่ได้ดูบาทเดียวทั่วไทยนะแต่พี่อ้อยจำเราได้นะทุกคน โอ้ยพี่จำได้ไง
นึกว่าโดนอีกแล้ว
โอ้โหโดน <laughs> พี่อ้อยขายที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วครับ
จะ10 ปีแล้วค่ะ
จะ10 ปีแล้วใช่ไหมฮะผู้มีพระคุณ
แต่ว่ามาอยู่นี่นี่มันอยู่นี่ก็เกือบ20 ปีแล้ว
อ๋อเพิ่งเริ่มมาขายที่นี่เกือบ10
19
ปี
ค่ะค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนที่นี่
แล้วคนที่ไหนครับ
เป็นคนอุบลค่ะ
คนอุบล
คนอุบล
อ๋อโอเคได้ครับพี่อ้อยยิ้มหวานมากเลยเดี๋ยววันนี้ผมเหมาน้ำ
<laughs>
พี่อ้อยครับถ้ามีพวกน้ำอัดลมผมเหมาด้วยนะไหมพี่เนี่ยที่เป็นกระป๋องเนี่ยแจกง่ายไม่ได้ผู้มีพระคุณของเรานะฮะ
จ้าจ้าจ้า <laughs>
เราต้องเหมา วันนี้มากับดาด้วยแล้วก็มากับบังลิฟพี่อ้อยถามนิดนึงได้ไหมครับตอนที่พี่อ้อยช่วยผมเนี่ยพี่อ้อยรู้สึกโกรธไหมฮะที่ผมแบบ
ไม่
คนคอมเมนต์ว่าทำไม
คนหิวก็ต้องให้
<laughs> เอาจริงๆผมเอาไปขายต่อครับพี่ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเรารอพี่อ้อยนับขวดน้ำนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปแจกกัน
จ้านับขวดน้ำก่อนนะลุงนะ
ตอนนี้นะฮะเราได้น้ำมาแล้วนะฮะอันนี้น่าจะยังไม่ครึ่งร้านนะ เดี๋ยวพี่อ้อยเขาจะจัดให้เราอีกนะฮะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปแจกในตลาดดีกว่านักท่องเที่ยวมาแล้วนักท่องเที่ยวจีนปะ
แจกแม่ค้าในตลาด
ไปแจกแม่ค้าทุกคนไป
แจกฟรีเหรอ
แจกฟรี <laughs> คนละขวดนะพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับหยิบได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
แจกฟรีเหรอ
แจกฟรีครับคนละขวดนะพี่ แกล้งเขาแกล้งเขา
แจกฟรีว่ะ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับเอาเลยครับ
เอาหน่อยนะคะ
ไอ้ที่มันบวมๆคือมันเย็นนะครับกินได้กินได้ครับเอาเลยครับ
รอด
เพค่ะปอง
เอาคนละปองแจกฟรีครับแจกฟรีครับเอาไปเลยครับ หมดแล้วหมดแล้วเร็วมาก โอเคแจกให้หมดทุกคน
เอาเป็นนี้ได้ไหม
เอาไหมพี่เอาเลยครับ
ได้ไหมคะ
ใช่
นี่อ่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ มันเย็นนะครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ เอาไว้อย่าค่ะ
เชิญเลยเจ้า
แจกน้ำครับ
น้ำส้มอยู่
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เอาน้ำไหมครับ แจกฟรีครับ
อันนี้น้ำอะไรคะ
อันนั้นเก๊กฮวยครับ
เก๊กฮวย
ใช่ครับ
เก๊กฮวยก็ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ อันนั้น50 บาทครับ
เดี๋ยว
ค่ะใส่ถั่ว
อ๋อขนมพม่านะ เฮ้ยขนมครกพม่าทุกคน อยากกินยังเลย สโมซ่าพม่า
อันนี้สโมสาอันนี้ถั่วกันเลยเบ้
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้โรตีถั่ว
โรตีถั่ว
ค่ะค่ะ
ที่นี่อาหารแบบหลากหลายมาก
อร่อยนะจ้ะ
ตอนนี้นะฮะเรามาเอาเพิ่มนะฮะสปอนเซอร์น้ำเปล่าแล้วก็นี่อีกเยอะเลยนะฮะ นี่นะฮะคือรถที่2นะเอาจริงๆนะ มันสบายกว่าตอน
สบาย
ขายนะแป๊บเดียวนะทุกคน
ไปเดียวหมดนะ
แป๊บเดียวหมด
ขายดี
หยิบเลยครับหยิบเลยครับเอาเลยครับ น้ำเย็นๆครับ
ถูกวันที่หนึ่งมั้งเนี่ยที่มาแจกเนี่ย
ไม่ได้ถูกครับไม่ได้ถูกครับ หยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบไม่เจ้าหยิบไม่เจ้า
เอาน้ำไหมครับพี่ เอาน้ำไหมครับ ครับ
แล้วนะครับ
แล้วนะครับ
บังลิฟไปแล้วทุกคนนะ
เป็นวุ้น
เอาจริงๆนะสบายหายเบื่อนะบังถ้าเราทำบาทเดียวอย่างเงี้ยโอ้โหขายดีรวยรวยเลย ถึง2 วันถึงเบตง
ดีบ้างดีดี
น้ำครับ
เอาเดี๋ยวขอบคุณมากนี่ผมติดตามอยู่นะเนี่ย
ขอบคุณ
โอ้เจอตัวจริงเลย
คนหาดใหญ่
ใช่ว่าจะไปกินไก่ที่นั่นบอกว่าตี 2หมด
น้ำครับ
ตาหน้าเป็นเศรษฐี
ขอบคุณมากนะ
ใช่มันเย็นมากเอาไหมฮะ ครับ นั้นเป็นน้ำแข็งหน่อยนะครับก็เป็นน้ำเย็นครับอันนี้เย็นมากแจกฟรีแจกฟรีครับ ครับขอบคุณครับน้ำเย็นๆครับมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับขอบคุณครับครับผม
จะไปที่ไหน
ผมขอบคุณมากครับ
อันนี้ร้านป้าอร่อยที่สุดในแม่สาย
นี่ขอบคุณมากนี่เกาลัดนะทุกคนมาซื้อได้นะฮะนี่ ง่าย พี่ที่ขับแกร็บอยู่ไหนเราจะหายังไงดีเขามาซื้อให้เรานะวันก่อนอ่ะผมอยากเจอพี่ที่ขับแกร็บทุกคน
แย่งกันกิน
แย่งกันแล้ว
รอบนี้นะฮะ3 คนอัมรีด้วยทุกคนผมไม่ให้
แจกน้ำฟรีครับแจกน้ำฟรีครับ
ครับ
แจกน้ำฟรีครับ
แจกฟรีครับผม สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ ไปทุกคน แจกน้ำต่อทุกคน ไม่งั้นไม่หมดทุกคนอัมรีต้องมาช่วย เฮ้ยแจกฟรีนี่ยากเหมือนกันนะบ้าง มันไม่ได้ง่ายนะทุกคน
ฝั่งนู้นมีแกร็บอยู่หลายคนเลยเมื่อกี้เห็น
ช่วยผมหน่อยครับผมหนัก
ติดตามพี่อยู่ติดตามพี่
มันน้อยของนี้
เฮ้ยที่เรียกนึกว่าหมดแล้ว
บอกพี่อ้อยแล้วกันใครมาที่ร้านก็แจกฟรี
ใคร
ทุกคนดูเหลือเยอะนะอันนี้สุดท้ายแล้วแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราแจกไม่หมดนะทุกคนเดี๋ยวยังไงเราตั้งที่ร้านเอาพี่อ้อยนะ พี่อ้อยครับถ้าใครมาแจกฟรีได้เลยนะพี่
เดี๋ยวติดป้ายไว้
ติดป้ายไว้ด้วย <laughs> ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวพี่อ้อยเขาทำโค้กวุ้นนะทุกคนใครมาที่แม่สายมาอุดหนุนพี่อ้อยได้นะทุกคนมีโค้กวุ้นมีอะไรอย่างนี้ด้วยเต็มเลยนั่นแหละ ร้านแกอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทยนะทุกคนใครมาแม่สายมาอุดหนุนได้ผมอยากให้พี่อ้อยเปิดของขวัญเราตั้งใจทำมากทุกคนไม่ใช่ผมทำหรอกผมให้เขาทำ บางเอ็มทำขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนั้นครับ
เมื่อกี้ขายโรตีอ่ะ
คนตรงอยู่อะโวคาโดตรงนั้น
อ๋อคือแม่น้องเหรอครับอ๋อมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ คนอิสลามเยอะมากนะฮะที่นี่ มาชาอัลลอฮ์ขอบคุณมากครับผมสลามโอ้โหนี่ อาหารพม่านะครับทุกคน
อร่อย
มาอุดหนุนได้นะฮะ
อร่อยค่ะ
เมื่อกี้เราแจกน้ำเขาก็เอานี่มาให้ นี่เป็นชุด กาน้ำชาเป็น
พอดีเลยเดี๋ยวให้ตาแกจะได้เอาไว้ใส่น้ำชากินค่ะ
วิธีการทำเนี่ยทำเป็นเดือนๆเลยนะครับทุกคนทั้งการเผาแล้วก็การปั้นขึ้นมาเป็นกาน้ำร้อนที่ทำเป็นประมาณ2 เดือนนะครับ
2 เดือนเหรอ
เนี่ยกว่าจะได้กว่าจะตากกว่าจะเผาแล้วก็นี่มีโลโก้ดีนวล็อคนะฮะ แล้วก็ข้างบนนี่เป็น handmade หมดเลยนะฮะทุกคน
ที่คนได้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะ
ไม่ใช่ทุกคนจะได้นะทุกคน เนี่ยตั้งใจทำมากนะครับ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวยมากค่ะ
บางเอ็มทำสวยมากนะฮะไอ้นี่ไม่ใช่ว่าเอาไว้นี่ <laughs> ตั้งเกาลัด ตั้งเกาลัดด้วยอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับพี่อ้อยคืออยากให้เป็นที่ระลึกเฉยๆพี่อ้อยมันอาจจะไม่ได้ใส่ชาได้เยอะนะทุกคนแต่มันมีค่าทางจิตใจมาก
อยู่กันสองคนผัวเมียพอดีเลย
นี่สองแก้วนะฮะ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาเหมาเนี่ย
ดีใจมากๆเลยค่ะ
คิดไหมครับว่าการที่ให้น้ำขวดเดียวเนี่ย
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิด
จากขวดเดียวเป็น100 ขวดได้ไหม
จากให้ขวดเดียวนะทุกคน ได้กลับเป็น100 ขวด
150 100 300นะคะ
300 ขวด
300 ขวด
300 ขวดนะวันนี้นะฮะขอบคุณ ป้าอ้อยมากนะครับเรียกป้าอ้อยนะครับครับวันนี้ผมจะบอกว่าซีรีส์บาทเดียวทั่วไทยที่หลายๆคนติดกันนะฮะจะบอกว่าถ้าไม่มีป้าอ้อยเนี่ยซีรีส์ก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นแรกเลยนะฮะที่เรามีแค่บาทเดียวแล้วก็มาแลกเป็นขวดน้ำนะฮะขอบคุณมากๆเลยผมมาจากใต้เพื่อมาหาพี่อ้อยคนแรกเลย
ขอบคุณมากๆนะคะที่คิดถึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะไปเรากลับดีกว่าเราจะหยอกหยอกหยอก โอเคไป
เดี๋ยวป้าไล่เลย
แค่บาทเดียว
เอาสิ
ให้แล้วครับเฮ้ยพี่อ้อยขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอ้คนเชียงโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยทุกคนจริงใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โหทุกคนพี่เขาให้1 บาทนะได้แล้วได้แล้ว ขอบคุณมากครับพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับพี่อ้อยนะพี่อ้อยใครมาที่แม่สายนะครับอุดหนุนพี่อ้อยนะครับอยู่ใกล้ด่าน